สวัสดีครับ ผมแซมไอสกุลนะครับพบกับรายการ Black and White Corner นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ ก่อนนะครับเผอิญว่าคลุกคลักอยู่กับการทำ Facebook อยู่พักใหญ่เลยนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นไงบ้างครับ เผอิญพอเราใช้ไมโครโฟนนอกเนี่ย แล้วมันวุ่นวายมากกับไอ้เจ้าโทรศัพท์ iPhone เนี่ยครับ ตอนนี้มีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี นั้นแสดงว่าก็คงเป็นปัญหาที่เจ้าตัวระบบ wireless microphone ซึ่งเราก็ปวดเสียนเวียนเกล้ากับมันมากนะครับ คุณป๊อปว่าไงดีครับ เสียงมันพอได้ไหม
ได้อยู่
เสียงพอได้เลยครับ
ได้
<coughs> เดี๋ยวคุณปาก็ใช้ Wi-Fi หน่อยแล้วกัน เข้ามาต่อใกล้ๆหน่อย เอาผมหน้าบานๆหน่อย <laughs> ครับ ก็เข้ามาใกล้หน่อยนึง นะครับ ก็แสดงว่า เป็นที่ไมโครโฟนจริงๆนะครับ ก็ ที่ผ่านมาใช้ Sennheiser ก็ทุกอย่างที่เราซื้อเราก็ซื้อดีที่สุดเท่าที่เราซื้อได้อยู่แล้วนะครับ โอ้ ก็นี่ก็เปลี่ยนตัวใหม่ นะครับ ที่เขาบอกว่า for iPhone โดยเฉพาะ ก็ยังวุ่นวายอยู่ ในบางท่านนะครับ ก็มาพบกับ รายการ Black and White Corner ประจำทุกวันอังคารเหมือนเดิมนะครับ ก็ ในคราวนี้นะครับก็ จะมาพูดถึงเรื่อง Safe Light ว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับตะกี้เนี่ยผมเองก็ใจร้อนเหลือเกิน เอาตัว Safe Light ของโปรดของผมเลยนะครับ ที่ มีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาเอามาให้จากอเมริกานะครับ มันไฮโซมากเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความใจร้อน เสียบเข้าไปไม่ทันได้ดูตาม้าตาเรือนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย พังเลย นะครับ เอามาโชว์หน่อยไหมไหนคุณใครว่างมาโชว์หน่อยครับมาโชว์หน่อย นะก่อนที่จะไปเรื่อง Safe Light อยากจะโชว์ของรักของหวงของผมก่อน นะครับว่า <coughs> คุณต้นว่างไหมคุณต้นยกมาหน่อย ยกไอ้ตัวเนี้ยตัวหนักๆเนี่ย นะครับ โอ้โห ถ้าใครได้เห็นนี่รับรองได้ว่า นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่ เป็นของโทมัสหรืออะไรไม่รู้เลยเนี่ยไม่อ่านไม่ถนัด นะครับ มันเป็นแบบผีเสื้อด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยโอ้โหวุ่นวายหมด นะครับนี่ครับ ไฮโซไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมัน หนักมากนะครับ อลังการงานสร้างโซ่เสื้อโอ้มีต้องไปแขวนอยู่ โอ้โห นี่หนักเป็นตั้งเกือบ10 กิโลนะครับ คุณตามาถ่ายอีหลอดไฟก่อน ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นหลอดไฟอย่างนี้เลยนะครับนี่หลอดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วมันดันทะลึ่งใช้ไฟ110อีก นะครับเมื่อกี้ใจร้อนเสียบเข้าไปปั้งแป๊บเดียว ได้กลิ่นตุๆออกมาเลยนะครับ ก็เรียบร้อย พอเราเอาหม้อแปลง110มาใส่อีกทีก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ หลอดอะไรก็ไม่รู้โอเคครับเอาใครเก็บไปก่อนครับ นี่ครับมันมีฟิลเตอร์เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เสียดายของมากเลย นี่มีตรงนี้ถอดได้แล้วก็มีตรงนี้ เอาคุณ เอามีอะไรมาเอาอะไรมาเขี่ยงไหม เอาไม้บรรทัดอะไรมาเขี่ยง นี่ก็เป็นสี นี่เอาต้องเลยเอาตามดูนี่สีอะไรเนี่ย สีออกแดง แล้วก็มีที่ตรงนู้นอีกไหมหยิบมา เห็นนะ แล้วก็ นี่สี amber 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 คือสีนี้ light amber นะครับ แล้วก็ อ๋อนี่ก็น่าเป็นแดงทั้งคู่นะสองข้างแดง แล้วก็อ๋อเขียนนี่มาดีนี่นี่สีอะไรกันไม่รู้ เนี่ยครับ สีอำพันนะครับ light amber นะครับสีนี้อ๋อ light amber สองอันนะครับ light amber สองอัน ครับ โอเคได้รู้จัก สี light amber อะไรกันแล้วนะครับอย่างนี้ โอเค เอาเก็บไปยกไป ว้าย ขึ้นสร้างขึ้นเอาแตกเลย ครับเอา นันทะลึ่งขนาดไม่เท่ากันถึงว่า ฝรั่งนี่ก็ ทำขาดทำเกิน โอเค ก็ เดี๋ยวของไปเลยชิ้นหนึ่งจะได้มาก เพราะหลอดตะกี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับไม่รู้เป็นหลอดอะไรก็ไม่รู้หลอด Safe Light ที่อยู่ข้างในนะครับซึ่ง ในอดีตเนี่ย เรื่องของหลอด Safe Light เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาซีเรียสกันมากนะครับ ก็ต้องแยกแยะประเภทแล้วก็ไอตัว Safe Light ตัวหนึ่งก็แพงๆนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเรามีองค์ความรู้กับมันสักหน่อยเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากวุ่นวายอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ <coughs> ก็ ถึงเป็นที่มาว่าทำไม ProColor ถึง ได้ทำ Safe Light เนี่ยขึ้นมาเองนะครับ ก็เป็น Safe Light สีแดงข้างในก็เป็นหลอด สีแดง แล้วก็มีช่องระบายอากาศให้อากาศมันถ่ายเทได้ไม่ร้อน นะครับ Safe Light ตัวนี้นะครับก็ จะออกแบบมาใช้เฉพาะจุดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับ การขยายรูป ที่ต้องใช้ร่วมกันกับ safe light นะครับเพราะมันสว่างใกล้ๆเครื่องขยายรูปแล้วอยู่ใกล้ๆเนี่ย นะครับ safe light เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมถ้าไม่พลาดอะไรเนี่ยผมจะพูดขยายความเรื่อง safe light กัน นะครับว่า safe light เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันที่มันจะต่อพ่วงกันกับไม่ใช่ตัว timer มันจะต่อพ่วงกับ safe light นะครับว่า safe light ประเภทดวงเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ เครื่อง enlarger เครื่องขยายรูป เวลาเรากดสวิตช์โฟกัสเนี่ยเจ้าตัวไฟ safe light นี่ก็จะดับ ห้องเราก็จะค่อนข้างมืดสนิท มันก็ทำให้เรามองเห็น ภาพที่ชัดเจนเราจะโฟกัสหรือทำอะไรเนี่ยมันก็เคลียร์มันก็เห็นชัดเจนขึ้น นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็น safe light เฉพาะจุด แต่ส่วน safe light ที่เป็นแบบให้พื้นที่บริเวณกว้างๆเนี่ยก็จะเป็น safe light ลักษณะนี้ครับ ลักษณะตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ข้างในก็จะมีสีแดง2ชั้นนะครับแล้วก็หลอดก็เป็นหลอด ควรจะเป็นหลอดสีที่เป็นสี warm นะครับ เราจะไม่ใช้หลอดที่เป็น daylight นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะให้แสงที่ควรจะเอาแสงเนี่ยเบ้าขึ้นบนฝ้าเพดาน เพื่อให้แสงมันกระจายกว้าง เลี้ยงไว้ ทั้งห้องแล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่ใกล้กับตำแหน่งที่เราใช้ล้างรูป นะครับแล้วก็วิธีการ set up หลอด ไฟ safe light นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ ถึงแม้ safe light เราจะใช้สีแดงเนี่ยสีแดงซึ่งมัน play safe ที่สุดแล้วล่ะ ไม่ว่าจะกระดาษอะไรเนี่ยนะ สากกระเบือยันเรือรบเนี่ยมันใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นกระดาษ multigrade กระดาษ fixed grade กระดาษโบไมกระดาษอะไรก็แล้วแต่เนี่ย play safe ได้หมด ชัวร์ๆเลย นะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับว่าถ้าเป็นหลอดที่มีค่าความสว่างที่ค่อนข้างสว่างมากๆเนี่ย มันอยู่ใกล้มากเนี่ยก็อาจจะ fog ได้เหมือนกัน นะครับในกรณีหลอดประเภทนี้นะครับถ้ามัน fog เนี่ยเราก็อาจจะเอากระดาษสีเทปผ้าสีดำเนี่ย ไปบังมันเอาไว้นะครับในส่วนไหนที่มันมาโดนกับอ่างที่เราล้างรูปในตำแหน่งที่เรา ทำงานเนี่ยมากเกินไปก็ drop แสงลงซะหน่อย นะครับ คราวนี้ก็ มาเอาแบบ เรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์แบบชาวบ้านนะครับไม่ต้องเอาแบบ ทฤษฎีจากอะไรมากมายนะครับ ก็มันจะมี ตะกี้ที่เห็นเนี่ยคือมีสี amber นะครับสี amber หรือสี O น่าจะเป็น OC นะครับอันนี้โทษทีนะครับที่ผมไม่ <coughs> ได้ดูคู่มือเลยนะครับต้องขอโทษทีพอดีคิดว่าคู่มือไงพวกนี้มันมีเปิดเราเปิดดูแล้วไม่มี แต่ก็จำได้ขึ้นใจว่าเป็นรหัส OC ของโกดักนะครับซึ่งเมื่อก่อนโกดักเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นลักษณะเนี้ยแต่เป็นทรงกลมๆแล้วก็หมุน แล้วก็ฟิลเตอร์เป็นกลมๆแล้วก็เปลี่ยนได้ นะครับแต่ของทางญี่ปุ่นทางอะไรเนี่ย ก็จะออกแบบอีกทรงหนึ่งนะครับทรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ แต่นี้ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวปิดไฟหน่อยไหมครับปิดไฟหมดเกลี้ยงเลย ปิดไฟหมดเกลี้ยงเลย เรามาดูสีจริงกันเลยดีกว่าว่า เป็นอะไรกัน ตัวนี้มันบอกว่าเป็น Safe light ที่ใช้สำหรับกระดาษสีนะครับ มันจะเป็นสี อย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมไม่ค่อยเชื่อนะครับไม่รู้มันติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันออกไปทางเขียวขี้ม้านะครับ ซึ่งเท่าที่ผม จับรับฟังมาเนี่ยนะครับว่า Safe light ที่ใช้สำหรับกระดาษ รูปสีเนี่ย ผมไปดูเกือบทุกที่เลยเนี่ยที่ผ่านๆมานะครับไม่มีใครใช้ Safe light สักที่หนึ่งนะครับซึ่งผมมั่นใจว่ามันคงไม่ work นะครับไม่ work สำหรับที่จะใช้กับ <coughs> กระดาษสีนะครับ โอเค แล้วก็ มีสีอะไรบ้างแปลกๆคุณป๊อกมายังเลย คุณป๊อกมา คุณป๊อกมาทันเวลาพอดีเลยมาตอนมืดๆพอดีเลยมา โอเคอันนี้สีอะไรครับ
นี่สีอำพันครับ
อันนี้เหลืองเขียวนะครับผมว่าไม่ใช่อัมพันธ์นะมันเหลือง อย่างนี้เหลืองเขียวนะครับอันนี้เหลืองเขียว นะครับ เหลืองเขียวผมมือบางไหนครับ เห็นไหมครับเหลืองเขียวนะครับ เหลืองเขียว แล้วก็อันนี้ก็เหลืองเขียวป่ะครับดูนะ อันนี้ก็เหลืองเขียว นี่ครับ อันนี้ก็เหลืองเขียวนะครับ เหลืองเขียวตัวนี้นะครับใช้กับกระดาษ multigrade เนี่ย บางรุ่นไม่ได้นะครับในอดีตเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมใช้กับกระดาษ Kingsmere นะครับ multigrade ของ Kingsmere เนี่ยก็ฟอกเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ล่าสุดคุณป๊อก test กับอะไรนะครับ test กับกระดาษโฟมาก็ฟอกเหมือนกันมีสีแปลกๆไหม
เป็น โอ้มาก
มีสีแปลกๆอ๋อ สีเขียวไหมสีเขียวไหมมาอยู่ไหนเลย
เขียว
หยิบมาอย่างสีเขียว สีเขียวและนี่สีแดง หลอดนี้เป็นหลอดของฟิลิปนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับหาซื้อไม่ได้แล้วครับเมื่อก่อนโปรคัลเลอร์ก็เคยเอามาขายอยู่พักใหญ่ นะครับ เปิดหมดเลย เดี๋ยวดูหลอดสีแดง หลอดสีแดง ไหนเปิดไฟอะไรสักดวงหน่อยนะ นี่เปิดหมดยังเลย ปิด นี่ครับ นี่หลอดสีแดง และนี้สีอันนี้แดงของ โปรคัลเลอร์เองนะครับอันนี้เปิดนี้ มีรูไว้เสียบไหม
ไม่มี
ไม่มีอันนี้รูอะไรเอ่ย
อืมถอดเลยไปเลยครับ
นี่อันนี้ถอดไป มาโชว์กันหน่อย
สีเขียว
นี่ครับ อันนี้เหลืองเขียวนะครับ และนี่แดงของทาง โปรคัลเลอร์นะครับ ถ้าเป็นหลอดลักษณะหลอดอย่างนี้นะครับ ถ้าหลอดขาดก็ขาดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นหลอด ประมาณ 15 วัตต์สีแดง ซึ่งทุนเดิมก็เป็นสีแดงอยู่แล้ว ซึ่งหลอดนึงก็ สัก 20-30 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิด มันขาดก็หาเปลี่ยนได้เลย
ดีขึ้น
แล้วก็
เขียว
นี่อะไรครับ
เขียว
นี่เขียวใช่ไหมครับ
ที่ต้องเปลี่ยนสีแดง
เป็นสีแดงอ่ะ คราวนี้มันก็จะมีหลอดเขียวนะครับ ที่มันบอกว่าสำหรับฟิล์มนะครับ <laughs> ทุกคนก็อาจจะงงนะครับว่า สำหรับฟิล์มเป็นยังไง นะครับ โอ้โห เนี่ยครับ ต้องอยู่ในที่มืดสนิทจริงๆเลยนะครับ มองเห็นไหม
เดี๋ยวมันค่อยๆสว่าง
มันไม่ค่อยๆสว่างครับ เราต้องปรับสายตากับมันเนี่ยครับ สีมันเดี๋ยวปิดทั้งหมดเลย อันนี้ปิดนี้แต่ อันนี้ปิดนะมาปิด มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับเนี่ย
มืดตึ๊บเลยครับ
มืดตึ๊บเลยนะครับมันเขียวแบบ
ครับ
เข้มมากนะครับ ต้องอยู่ในที่มืดพักใหญ่ๆเลย
มองไม่เห็น
อันนี้ก็
<laughs> หลังจอมองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็น
แต่ถ้า
เห็นไหมเอ่ย
มองตาเปล่ามีเรือง
มองตาเปล่ามองเห็นแต่มองด้วยกล้องมองไม่เห็นนะครับ นี่ขนาดมองที่แหล่งกำเนิดแสงแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองเขียวนะครับ เอาก็เปิดไฟ
ไม่เห็น
เปิดไฟ
ไม่เห็นรูป
โอเค เปิดไฟแดงนี่นะ โอเคครับ เอาเปิดไฟจริงเลยดีกว่าครับ เราได้เห็นสีจริงกันไปหมดแล้วนะครับ <coughs> มาขยายผลกันหน่อยไหมครับ เปิดนะครับ โอเค มาสู่โลกแห่งความ สดใสกันสักหน่อยนึงนะครับ มาขยายผลแล้วกันนะครับว่า เราจะพูดถึงเรื่องของ หลอดไฟ Safe Light ของกระดาษขาวดำก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเผอิญผมหาตัวฟิลเตอร์ที่อยู่ในกล่องเนี่ยไม่เจอนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสี
ตอนนี้ครับเขาปกติ
เหลืองนะครับ
ต้องปิด
เหลืองแบบ สีเหลืองเหมือนเหลืองสดเลยครับ นะครับ แล้วก็เหลืองสดเนี่ย สว่างสวยมาก สว่างแบบโล่งโจ้งเลยแบบ โอ้โหยังกับ กลางวันเลยนะครับ ซึ่งหาไม่เจอนะครับ ต้องขอโทษที แต่ว่าเราก็คงไม่มีโอกาสได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่า กระดาษไอ้ฟิลเตอร์ที่เป็นไอ้หลอด Safe Light ที่เป็นสีเหลือง สว่างสว่างเนี่ย มันจะใช้กับกระดาษ ที่เรียกกระดาษโบไมล์กระดาษที่มันมีความไวแสงช้าช้าช้ามากครับ ถ้าเป็นกระดาษของโกดักก็เป็นกระดาษเอโซอะไรพวกนี้ครับ ที่ เอาไว้ทำ contact sheet นะครับ ซึ่งความไวแสงมันต่ำมาก ครับซึ่งหลอดไฟไอ้ Safe light พวกนี้ มันก็สว่างแบบโอ้โหแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลย <laughs> นะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้กระดาษประเภทนั้นนะครับหาแทบจะหาไม่ได้นะครับ แล้วส่วนกระดาษที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นกระดาษที่อย่างที่บอกนะครับ ก็มีกระดาษมันจะมีส่วนผสมของโบรไมด์กับคลอโรโบรไมด์อย่างเงี้ยเอาไม่ลงลึกมากเดี๋ยวฟังแล้วจะปวดหัว ซึ่งเป็นกระดาษที่มันเป็น warm tone cool tone พวกนี้ครับมันก็จะมีส่วนผสมพวกนี้ครับซึ่งกระดาษ ในกระดาษ multigrade เนี่ย ในรุ่นเก่าๆบางรุ่นเนี่ย นะครับมันก็ยังไม่ฉลาดมากพอนะครับ ที่จะตอบสนองกับฟิลเตอร์ นะครับงั้น ตะกี้ที่เราเห็นว่ามันมีเหลืองเขียวหรืออะไรก็แล้วแต่เหลืองๆขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเหลืองประเภทอย่างนั้นเนี่ยกระดาษ multigrade เนี่ย มันก็เริ่มไวเหมือนกันเพราะสังเกตดูเราใส่ฟิลเตอร์สีเหลืองเข้าไปเนี่ยมันทำให้ contrast ต่ำดังนั้นเนี่ย เหลืองเนี่ยในถ้าเป็นเหลืองทั่วๆไปเนี่ย เหมือนหลอด Safe light รุ่นโบราณโบราณบางรุ่นที่เป็นเหลืองเขียวเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับมันก็จะมีอาการ fog ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่เผอิญว่า กระดาษ ขาวดำของ Kingsmere เนี่ยรุ่นปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ย ก็ถูก โรงงาน Ilford เนี่ย take over ไป ก็สูตร เคมีก็สูตรน้ำยาเนี่ย มันก็ไม่ได้มันก็ถูกปรับเปลี่ยนอัปเกรดให้มันดีขึ้น ดังนั้นเนี่ย เมื่อกี้คุณป๊อปก็เอาไป test มาดูแล้วนะครับว่า นะครับ ในระยะห่างที่เท่ากันเนี่ยนะครับ เราก็ลอง test แสงนี่กี่นาทีครับคุณป๊อปอันนี้คือ
ศูนย์ศูนย์ครับ
นี่ศูนย์อันนี้หนึ่ง
หนึ่งขึ้นมาที่เทาเลยครับ
หนึ่งก็มาเทาเลยนะครับแค่1 นาทีก็เทาแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นไงครับ
เทนี่เหรอเทนี่ยังไม่เป็น
ได้นี่เคนอันนี้อะไรครับ
อย่างนั้นโคม่าครับ
อันนี้โฟมานี่โฟมา อันนี้คือหลอดนี้นะครับ คือหลอดนี้ เปิดปิด คือหลอดนี้มองเห็นไหม เนี่ยหลอดนี้เหลืองเขียวเนี่ยครับ เหลืองเขียวเนี่ยใช้กับกระดาษ โฟมาเนี่ยไม่ได้เลย นะครับซึ่งอดีต Kingsmere ก็สำเภาเดียวกันก็อย่างนี้ครับเหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้ก็อัปเกรดดีขึ้น นะครับแต่ผมไม่ได้ตำหนิว่ามันไม่ดีนะครับไม่ใช่ นะครับเพราะว่าไอ้หลอดไฟ Safe light เหลืองเขียวอย่างเงี้ย ทั่วๆไปก็คงหาซื้อไม่ได้แล้วล่ะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็นี่ของอะไรครับ
อืม
อันนี้ของ Ilford นะเป็น Ilford Warm Tone นะครับ Warm Tone base cream มันก็ออก เฮ้ยนี่คุณไม่ลง fixer เลยหรือไงเนี่ยทำไมโดนแสงนานๆมันดูเหมือนเทาขึ้นเรื่อยๆโอเคครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษไฟเบอร์ warm tone นะครับหน้าตา base มันออกครีมๆหน่อยก็ ไม่ fog เลยนะครับ เหตุผลอยากรู้ไหมครับทำไม Safelite เนี่ย เขาต้องทำสีไอ้ light amber สีอำพันนะครับ พอรู้ไหมครับ เหตุผลก็เพราะว่า เวลาเราใช้ Safelite สีแดงเนี่ยเรามองรูปเนี่ยขณะที่มันขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องให้มันเข้มกว่าความเป็นจริงประมาณสัก 15% พอเราเปิดไฟปุ๊บเนี่ยมันจะพอดี งั้นมันก็จะหลอกตาเราอยู่นิดนึง นั่นเป็นที่มาว่า เขาก็เลยทำ Safelite ให้เป็นสี light amber สี amber ครับ มันจะเหลืองมากกว่านี้เหลืองอ่อนกว่านี้นิดนะครับประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็จะดูน้ำหนัก ของภาพเนี่ยได้ใกล้เคียงกับตอนที่เราเปิดไฟคือดีกว่า นะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับ โอเค แล้วก็ ถ้าใครที่อยากจะ ต้องการ Safelite แบบสวยๆนะครับ ก็เราก็มีให้แนะนำนะครับก็คือเนี่ยครับของไคเซอร์นะครับของเยอรมันนะครับ ก็มี ติดปลายนวมอยู่นิดหน่อยนะครับมาปรับได้นะครับแล้วก็ เปิดแล้วก็เปลี่ยนได้ตะกี้ผมลืมพูดอยู่เรื่องนึงครับว่า ไอ้ตัว Safelite เนี่ยมันจะมีสีส้มอีกนะครับ <laughs> ตกหล่นแล้วเปิดไฟปิดไว้ เราดูสีส้มนี้สีส้ม สีส้มก็ได้นะครับสีส้ม
ก็คือของ
ให้ดูสีส้มหน่อยนึง ตกหล่นจนได้ใส่ปลั๊กเส้นไหนเลย นี่ครับสีส้มสีส้มสีส้มอย่างนี้ มองเห็นไหม สีส้ม นี่ครับสีส้ม สีส้มเนี่ยก็จะเหมาะกับกระดาษ multi-grade นะครับสีส้มก็ใช้ได้ นะครับโอเคแล้วก็โอเคไหม
ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเค ไม่มีปัญหาเลยนะครับก็อยู่ห่างประมาณสัก2 หรือ 3 ฟุตเนี่ยถือว่าสว่างมากนะครับ แต่ว่าก็เปิดไฟครับ โอเค นี่ครับ อันนี้หลอดอันนี้ over spec ไปหน่อยนะครับไม่แนะนำนะครับอันนี้25 วัตต์ ถ้าเปิดตลอดเวลาเนี่ยก็จะร้อนไปหน่อยอาจจะทำให้ตัว พลาสติกนี้ละลายได้นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าต้องเอาหลอดตามที่มันสเปคของมันนะครับสเปคมันระบุไว้ที่15 วัตต์เองครับ นะครับแต่นี่ผม ละแวกแถวบ้านเนี่ยแถวออฟฟิศเนี่ยมันหาซื้อ15 วัตต์ไม่ได้ ก็เลยทดลองซื้อ25 วัตต์มาลองดูผมว่ามันร้อนไปนิดนึง นะครับ โอเค อันนี้ก็ไฮโซหน่อย <coughs> ถ้าอยากได้สวยๆ เนียบๆก็เรามีอยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวนะครับตัวนี้ ก็ถ้าอยากได้ต้องรีบมานะครับ กับคนที่ติดตามรายการ Black and White Corner เนี่ย ก็จะได้รับข่าวสารดีๆก่อนใครเพื่อนนะครับ รีบมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค <coughs> เอาปิด คุณใครไปเอาหลอดให้มันดูหน่อยไหมครับว่าหลอดเดิมมันเป็นไง ร้อน ค่อนข้างร้อนนะครับ
อยู่ตรงโต๊ะผม เห็นไหม
โอเคครับ ไม่เป็นไร คือไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ว่าจะเป็นทรงแบบไหนนะครับ แต่ขอให้วัตต์ประมาณสัก15 วัตต์แล้วเป็นหลอด จริงๆผมว่าไม่ต้องหลอดขุ่นก็ได้นะครับ เนี่ยครับ รู้สึกจะเป็น E เท่าไหร่เอ่ย E 14หรือเปล่าไม่รู้นะครับ E 14นะครับ คือเส้นผ่าศูนย์กลางมัน ถ้าใหญ่กว่านี้อีกก็จะเป็น E 27 E ก็คือ 27 มิลนะครับ ถ้าเป็นหลอดเกลียวมาตรฐาน E 27ก็คือถือโอกาสสอนเรื่องหลอดไฟ ร้อน นี่ <coughs> เห็นนี่ขั้วอย่างนี้ก็คือ E 27อันนี้ E 14หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เห็นตะกี้ร้านค้าก็พูดอยู่แวบๆว่า14 14แต่ผมวัดขนาดแล้วก็น่าจะใกล้เคียง 14 มิล แล้วก็เล็กกว่านี้ก็เป็น 11 มิลนะครับ 11 มิลก็ไม่ค่อยมีแล้ว โอเค เดี๋ยวคราวหน้า พูดเรื่องอะไรดีเอ่ย รู้สึกที่ผ่านๆมาจะพูดแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวคราวต่อไปก็จะมีสลับเรื่องอะไรดีเอ่ย น่าจะมาพูดเรื่องกล้องบ้างดีไหมครับ พูดเรื่องกล้องในตำนานกล้องขาวดำนิคอนนิคอมเมตเพนแท็กอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆว่ากันนะครับ หลายต่อหลายคนก็อยากจะซื้อกล้องขาวดำราคาถูกๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันรุ่นไหนมันคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ผมจะนำกล้องขาวดำเนี่ยมาขยายผลกันให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับ ก็พบกับรายการ Black and White Corner ในคราวต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ